สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเดอ้อมื้อนี้กะมาพบพอกับสาวซุกอีกแล้วสาวซุกชิพาพี่น้องเอฟซีมา,เห,าเห็ดแก่งยอดเ้าเนาะพี่น้องเฮ็ดแก่งยอดเ้าสู่พี่น้องเอฟซีกินมื้อนี้ยอดเ้าวันเผื่อสิได้มานี่กาบุมเมนง่ายเนาะพี่นอ้องพ่ดนดนุนดุนจะได้เห็นพ่นตัดต้นเ้าลงเถอหนึ่งเนาะสาวซุกกาได้มาสามสามบิง อันจักหน่อพะว่าแล้วก็เตรียมเอาไปแกงเนาะพี่น้องหน่อพะวาเป็นสีแบบนี้ย้อนว่าอันขามขึ้นเนาะพี่น้องสาวซุปเดซเซตู้เย็นไว้ก็เลยมีสีดํามีสีดาแน่เนาะมาลองมาจักเมื่อก่อนว่าสีไดหลายปันไดเพื่อนขายให้สี่สิบบาทเนาะซาบิงนี่เพื่อสีได้กินกะโอ้ย โดนพี่น้องเพื่อนจะได้กินเท่านึงนะจะลืมข้าวเพราะว่าบบสูเห็นเพื่อนนั้นเอามาขายปันไดโดนโดนเพื่อนจึงได้ตัดต้นพาวลงเนาะอันชาวซุกจื้อได้ว่ากินตอนตั้งแต่ตอนเี่อนตัดต้นพาวอันอยู่เฮือนนี่แหละต้นพาวเพื่อนนั้นไกลเฮือนเนาะก,ก็เลยตัดออกยันมะพร้าวลนเฉล่หลังคา จืดเลยว่าแกงตั้งแตตอนปุ่นละหางกัะิได้มาแกงอีกแกงกันยอดเ้าแบบบริษั่ซีนบริษั่ป่าเนาะมึอนี่แกงแบบเพียวๆเลยแกงบริษัยปลาแดกตามเคยตักให้แม่ก่อน แม่เพิ่นก็นอยากมันง่ายได้หนีแกงนอพาวาได้หน่อยเดียวจักแล้วโพว่าเพิ่นนด้เฮ็ดแข็งนาะมาขายให้ก็ไดนะ้หรือว่ามีสำสุกบ่ค่อยเข้าบเนี่ยนองจักเม่งก็อ่อนอยู่เนะาะฮักซิมบ่งอ่ะอ่อนอยู่ แกงออกมาแล้วหวานหวานแซ่บขนาดได้เนี่ยมือนี้สิแกงใส่เฮ็ดนางฟ้าเฮ็ดนางฟ้าน้อยได้นะเฮ็ดนางฟ้ามาสามมันสามจุกสามเงาเน่แล้วเลยดิว่าได้หน่อยเนี่ยนเนาะเมื่อนเเฮ็ดนางฟ้าแล้วกั คือจะได้หลายอยู่เนาะพี่น้องพอพอกินอยู่ได้อยูสองถ้วยสองถ้วยพอดีกินไปบานียเอาไปต้มใส่หม้อเลยนะพี่น้องไปน้องน้อยไปต้มใชม่หม้อชาวซุปดังไฟไว้จนไฟเย็นสิดับเบอแล้วพี่น้องย <c oughs> ังแจะทานจักแล้วก็เอาลงไปต้มแต่โ<ป>บได้ฮอตอัน <c oughs> อันนั้นตัวแก่าลายกว่าตัวอ่อนเนาะ สมเพชนางฟ้าก่อนบานนี้สมเพชนางฟ้าครับเป็นจุกเป็นจุกแบบนี้เลยพี่น้องเฮ็ดนางฟ้างามงามเนาะได้มาสามจุกนีงามขนาดดอก,กอ่อนดอกน้นอยไฟก็เริ่มควันบานนี้ไฟลุกแล้ว มาตัดตีนเท็ดนนางฟ้าก่อนป้าเียดายเนาะลองสมบมือก่อนได้อยู่นะปูนว่าตัดแก่เออได้อยู่อ๋อแล้วป้าพี่น้องเียดายได้แก่ๆเนาะคิดว่าสิอ่อน มาตัดตินเฮ็ดนางปลาใส่เบิดนีเลยบอสดอกงามขนาดตัดออกเป็นจุกเป็นจุกแบบนี้เลยดอกน้อย,อยพอดีแกงพอดีอนอ่อนงามงามพอดีแซบดอกสซมนีแกงใส่สองันสองจุกพอบ่เนาะ ะเทินเนาะยอดนันทาวบุกไฟหลายใส่เบิร์เลยจ้ะเฮ็ดนางฟ้าครึ่งหนึ่งหน่อพาวครึ่งหนึ่งแล้วแล้วแกงใส่พักสะแงะเนาะพี่น้องมือนี้ฮะนี่พักสะแงะงามๆเลยพักสะแงะหรือว่าหอมแย่นั่นแหละที่พี่น้องแอบจีเพิ่นเถืเอินหอมแย่เนาะยอดงาม ิมาอันจิกยานางต่ำก่อนมื่อนี้สิต่ำยานางบริเวณนี่เอาเนาะต่ำยานางใส่ต่ำยานางใส่อันสิแซบกุ๋ออันนี่เอาเนาะพี่น้องแม่เพื่อนอันเพื่อนว่าต่ำใส่เอาเพื่อนว่าใบน้อยนี่แต่ขี้ดินใส่ เพื่อนปลูกไว้อยู่ได้ยานางกันในเฮือนนี้กําลังกันกลังใหญ่ใบยังควันลายเนาะพี่น้องคือหมู่บ้านที่สาวซุกอยู่นี่ค่ะเป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่ามีใบยานางเลยพี่น้องแถวป่าแถวไห,หนาแถวอยางก็ยาแถวบริเวณบ้านแถวนีน้นะบ่มียานาง่ามูาา้ว่าเป็นอย่างเนาะบ่มีคือแต่เก้าหันอยู่บ้านเกิดสาวซุกหันยานางลายเทไร ย่างไปใส่กระเยียบพอดอันต้นยานางลายแท้หลว่าเก็บออกไปขายตลาดตลอดเอาไปขายมัดลบมัดละสองบาทเนาะมัดละห้าร้อยกีบส <c oughs> าวซุกอันจิกยานางและ้วกะ็ล้างแล้วชิมาต่ำยานางเลยสาวซุกได้ใส่ข้าวเบื่อใส่บักเพชรดลงไปแล้วนอกในครกข้าวกันเลยักเพชรแดงยานางก่ำหนึ่งยานาง ตำให้แรกๆลืมใส่เกลือเนาะใส่เกลือก่อนหน่อยนึงอันใส่เกลือเพื่อให้ตำยะนางแหลกไววเนาะพี่น้องบานนี้ทำกะชิมาตําใบแก่กะชิตำแหลกยากแน่ยะนาง ะได้ต่ำย่านางมาดุนเติบแล้วเนาะพี่น้องนานเลกนานแหลก,กย่านางกยะย่านางอยากแก่ก็เลยต่ำนานแหลกนานแหลกแค่นานแหลกว่าขั้นว่าขั้นต่ำบบแหลกเพรจะเป็นก้างเนาะเป็นก้างเป็นใบย่านางอยู่เป็นตอนย่านางกินผบดโบเซฟมันกินถือกลางย่านางเราต้องต่ำให้แหลกหน่อยนึง หมอกอะสาวซุกกันจูไฟใส่ลูกแหงขนาดลมผัดมาไฟแห้งลูกดังฟืนเนาะเห็ดยู่เห็ดกินนระวดเร็วท่านใจพี่น,าาน้องไว้ก็ทานเห็ดกินซุกก็ทา,านลุกไว้กลัวแป๊บเดี๋ยวหมอกะัพดต่ำจนกล้ามสีใหญ่ <laughs> เพื่นเทดกินแต่ละเถ่อเพื่อนนั้นบอได้เคยยี่ยานางจา้าเถื่อมีนต่ต่ำเอาต่ำแล้วก็มุนไปมุนไปสาวซุกบอ่ได้เอาคกหินมาต่ำมือนี่ฮะยันคกหินนั้นเสียงดังเนาะแก้งแกงแก,ง,แกงอยู่คือเสียงละฆังนี่ โคกเล็กโคกเล็กสาวสุกวาผิดโอ้หมอฮาพดน้ำแห้งแล้วก้อยข้าเบือลงก่อนน้ำกัดพอดีแล้วสานี่เอาน้ำฮ้อนก้อยข้าเบือตีให้อันข้าเบือเล็กๆก่อน เผ็ดข้าวเ,เบื่อเหนียวๆคุ้นๆตุ้ยๆจิงแซ่พี่น้องแกงยอดพ้าคือกันกับแกงนอไม้สาวซุปผัดมักได้แกงนอพรเอยนี่มากกว่าแกงนอไม้แต่ว่าผัดนดนเพื่อชีเห็นนอพะเอยเธอหนึ่งตีให้ข้าวเบื่อแร็กไว้ยี่นเนาะจึงเอาลงไปก่อยใช้หม้อโบรานเลยเข้าวเ,เ,เบื่อสิก้ามตักลงไปเลย าตากลมอย่างนี้มอแหลกอยู่เนะาะชาวทุกคิดมาบนแหลกปันไดแหลกอยู่ปล่อยชะน้ำฮอนกระิได้หนาตาแบบนี้เขาเมือขุ่นคักขนาดเอาลงไปแล้วกันเหนียวอ,อดตัวขึ้นมาเลยเลยนี่ เหนียวเนียวแบบนี้แหละจึงเซ็มก้อยลงไปให้เบืดอนเลื่อนเจดายจึงเฉียวเฉยวยันนั่งจึงเบ็ดตะเซ็ตม,มาตามด้วยเห็ดเฮ็ดนางฟ้าบ้าน,นี้เอาเห็ดนางฟ้าลง เท้าล้างมาแล้วโอ้ใส่เห็ดนางฟ้าเข้าไปแล้วได้หลายเติมเนาะสีเข้าเซียนปุ๋งแล้วกับขวไม่เห็ดนางฟ้าซุกเนาะบานนี้พอดีนะ้ำ ใส่มาปุ๋งก่อนใส่ผงนัวใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งมื้อนี้นสาวซุกชี้ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่อข้านอรสด,ดีนะใส่รสดีหน่อยหนึ่งใส่รสดีสิแซ่บก็ใส่ผงนัว าซุปได้ใส่ตั้งแต่ตอนตำเขาเบื่อแล้วพอดีเลยนะอันสาวซุกสิตักให้แม่แล้วกันถ้าว่าจางจังชีใส่น้ำปลาในถ้วยให้แม่เนาะพี่น้องถ้าว่าสีใส่ลงไปในหม้อเลยยันเข็มเพราะว่าตอนทนะาา้ายน่ะสาวซุกชีมาใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกตักให้แม่แล้วตัวที่บบใส่ปลาแดก เอากระชิมาใส่ประเด็กตามหลังจุคุมไฟใส่บี้แล้วเข้าดาวแล้วบรรยากาศกาับแบบโบนาวแห้งเนาะพี่น้องเย็นๆพอดีอยู่เย็นพอดีอยู่ยยมีลมพัดค่อยๆตอนนั้นก่อนจะเข้าดาวฮะลมแหง้งแหงแห้งแพ่แห้งว่าหนาวกับหนาวแล้วเข้าดาวมาแล้วพัดเศ้าหนาวเนาะบรรยากาศพอดีพอดีอยู่เลยแซมดี คนนั้นให้เข้าเบือแบบแตกอีกก่อนจะน้อยเข้าเบือสิกร้มกร้มเป็นก้อนอืมนี่ยังพอได้ซุกเครนะน้ำพอดีเลยสามี้พอดีสดพักสะงแม่กันยอดใหญ่ๆพี่น้องยอดตุยๆเลยใส่เครื่งหนึ่งพออีกเครื่องหนึ่งเอาไว้เท็ดแกงอีกเทนานะ เด็ดเป็นกิ่งใส่กันสาซุกปลูกพักสะแงะหาบออกซ้าพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นอย่างเนาะถามแม่แม่แม่เพื่อนว่าอันพักสะแงะนะสีออกยากออกยากลัวพักกระดนเพื่อชีออกโด,ดนรอให้เฮ็ดซุกแล้วเขาจึงมาใส่พักสะแงะเนาะพี่น้อง หมอแกงยอดพาวก็ได้ผลด,ดนแล้ว,วน้องคือสีซุกแล้วตอนนี้หาจะได้กีแล้วเขาเบื่อเหนียวขุ่นทตัวเลยเนาะอันนี้พอดีแซบจังบบเหนียวเกินไปพอดีสดน้ำเห็ดนางฟ้าก็ได้ยุบลงแล้วใส่พักะแงะลงไปใส่พักะแงะลงไปโอ้หอมตุยขึ้นมาแล้ว กินปลาแดกมาได้สาวซุกก็เลยแก้ปัญหาโดยการแบบว่าแกงแล้วก็ตักให้แม่ก่อนนะพี่น้องตักออกให้แม่แล้วก็มาใส่น้าปลาในถ้วยให้แม่แล้วเขาจึงมาใส่ปลาแดกตามหลังตัวที่ห้ากินะนะห้าประจําเป็นต้องแกงสองหม้อแกงหม้อเดียวสบายตักให้แม่ก่อนแล้วมาใส่ปลาแดกตามหลังก็ได้อันพักสงังเณยุบแล้วสาวซุกคิดตักออกให้แม่ก่อนตักไปแต่งผักเข้าให้แม่กิน กินกับข้าวจ้าโอ้แซบขนาดได้นน่คะอเอาพักสังเให้แม่เพื่อนน้อยหนึ่งแต่แซบเนาะอันใส่อันยานางเขี้ยวๆแกงออกมาแล้วสีสันเป็นแต่แซบขนาดเลยคขี้หวานเนาะขี้หวานขนาดเดี๋ยวให้แม่เพื่อนซีมนมาะว่าวหวานบาหวานแล้วอันจึงตื้มันน้ำปลาให้แม่สาวซุกซิมาตองประแทกใส่ก่อนมัน งปลาเดกอันใส่ตัวที่อันชาวซุกจเจียวไปกินกับน้องๆใส่หน่อยหนึ่งบม่ได้ใส่ตอนหลายใส่น้ำอ๋อเพราะว่าเพราะว่าแกงเขาซุกแล้วเด็ดพักัะแง่ที่เหลือลงอีกก่อนหน่อยเนึง เพราะว่าตักให้แม่เพื่อนหลายมากินให้ปลาแดกซุกน้อยนึ่งก่อนเดี๋ยวชิโปงหอมพักสักแก่ขนาดพี่น้องอันเด็นังโบยามาไกลเดอร์สาวซุกสิเอาไปให้แม่เพื่อนกินกับข้าวก่อนเนาะใส่น้ำปลาแล้วเป็นไงแม่พอดีปะพ,<อ>พอดีเฟซฟสีเมึงหน่อพ้าวน้ำแม่ก่อน สาวซุกเลยยังบพันอยากนอนกินวังสวยๆนี่จังหน่อยแล้วจึงตั้งมั่กินตำลังแม่เลยยากแล้วแบบสวยกแม่ยังไม่กิน<า>ข้าวเช้าพอดีบ้านใครบอกนัวแซ่บเนาะแซ่บพี่น้องนัาาวเผาหวานเลยแซ่บแล้วขนาดบันยังไม่ขาานาดของแม่หนูนนไ<อ>ม่แซ่บปลาแด็กนะแซ่บแซ่นบนปลานี่กัะนัวคือปลาแด็กเนาะแซ่บ ในกินแต่ข้าวเจ้าและแม่เพื่อนอันนี้ก็คือข้าวเจ้าแม่เพื่อนเนาะเพ่นตักไสถงไว้เพื่อนว่าจะกินเช้านี้เพื่อนยังไม่ได้กินกเช้าชูเพื่อตักมาให้ใหม่โมหิบม <c oughs> สบายกินได้แต่ข้าวเจ้าพี่น้อง <c oughs> กินข้าวเหนียวผัดทาดําตาลหลายเนะ <c oughs> าะบอถือกับคนเป็นเบาหวานะนะะ <c oughs> เดี๋ยววันนี้สวสุกกูจะให้แม่เพื่อกินข้าวแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจให้ครบอบครัวาสาวซุกเซโนบิวตีใน่เด้อสบายดีสบายดีบาย